ใครมันจะไปคิดว่าใบต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ ต้องไปเล่นเกมกับคนที่เพิ่งตัดพี่ตัดน้องกัน เพื่อที่จะให้คืนดีกันเนี่ยนะ
เลิกบ่นแล้วก็กดสักทีเดี๋ยวพี่
เออ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ใบไม่เริ่มพูดก่อนแน่
มึงเริ่มปิดไมค์พี่ กูได้ยินนะ
อ้าว แล้วทุกคนดูนะ วิ่งห่างกันขนาดเนี้ย ที่หลังมึงก็มาเล่นคนเดียวเหอะ
ผมก็ไม่อยากเล่นกับพี่สักเท่าไหร่หรอก
กูก็ไม่ได้อยากมาเล่นกับมึงค่ะ
แล้วใครว่าผมอยากมากับพี่ล่ะ
กูก็ไม่ได้อยากมาไง
เออ
เออ เสียงกูไปหมดแล้วเนี่ยเออ
เออ
เอาเอาเอาโดนยิง
แล้วทำไมไม่ตั้งไอ้วอ
ก็กูตั้งไม่เป็นไง
อืม
อืม
เดี๋ยวผมชุบเอง มาเกิดใกล้ๆนี่เหรอ เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก
อืม
อืม
เออ
แล้วทำไมไม่พันยาล่ะนั่น
ทำไม เป็นห่วงกูไง
อะไร
กลัวกูตุยว่างั้น
กลัวมาเป็นภาระผมมากกว่า ไอ้ป่าย
ป่าบานมึงติ อืม เหลือมึงคนเดียวละ สู้ๆแล้วกัน
เป็นห่วงน้องเลยไง
เป็นห่วงแต้มกูค่ะ อืม ไม่รอด
กูไปแล้วพี่
เออ กูก็ไปเหมือนกัน
เออ
เออ มันสิเป็นจังไดทุกคนมันจะรอดปะเนาะ มาร์กนะมาร์กให้มาทำอะไรก็ไม่รู้